สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มา บ้านตาเอื้อน
ว้าย
<laughs> คนให้ หวยเด็ดอืมสุดยอดเลย ก็เลยตามฮอดเฮือนเลย มาตามฮอดเฮือนนะครับ แต่ว่าฮ้อนอากาศฮ้อนครับพี่น้อง โอ้ยเหงื่อไหลสด
โอ้ยก็เฮ็ดไปจังซั่นหลาย
ๆอืม <laughs> เออ
<laughs> มันสั่นเขา
แต่ว่าแต่ว่างวดบางนึงเข้านอตา
ติ นั่น เนี่ย บวก เออ นี่ เนี่ยหา อืมมาจั่งสี่ตัวเลข หมดไปหกสองล่างนั่นจีนา
อืม อืม
บวกอยู่ไสเนาะได้อัน เรียงลงมา
อืม
ถืออัน บ่
อืม
เออนี่สี่
อืม
เออ เออนี่ห้า
อืม
นี่หก
อืม
เจ็ดบ่คำนึงดอกคำนึงตัวนี้
อัน เอ่อ
นี่บาทนี่นี่
อันนี้ฐาน
เนี่ยตัวหลักร้อย
อืม
นี่
พระพุทธรูป
สอง ห้าแปดบวกแปดสาม
อืม
เข้าใจ
อืม อืม เอากะขอขอบคุณตาเอื้อนนะครับ อืม นี่แหละตา
เออ
สุดยอดเลย ขอบคุณนะครับ